ท่านผู้ชมครับกัมพูชาใต้เงื้อมือจีนจะบีบก็ตายจะคลายก็รอดไปไหนไม่ได้ ความขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชาครั้งนี้ทำให้จีนได้เห็นท่าแท้ของเขมรที่ไว้ใจไม่ได้เลยไม่เคยสำนึกบุญคุณ ซึ่งคนไทยก็คงจะรู้เช่นเห็นชาติ สันดานพระยาละแวกตั้งแต่โบราณแล้ว ซึ่งจีนได้เจอกับตัวจริงๆแล้ว ก็ต้องเร่งให้ทั้งกัมพูชาและไทยตกลงกันให้ได้ในเร็ววัน เพราะว่าการสำรวจขุดเจาะพลังงานต้องใช้เงินทุนจำนวนมากมายมหาศาลใช้เวลาหลายปีกว่าจะคุ้มทุนและที่สำคัญคือน้ำมันและก๊าซธรรมชาติกำลังถูกท้าทายจากพลังงานใหม่ เหมือนกับที่ทักษิณชินวัตรได้พูดสะท้อนให้เห็น จิตใต้สำนึกและสันดานตัวเองพูดว่า เขตทับซ้อนถ้ามีทรัพยากรก็แบ่งคนละ ห้าสิบ ห้าสิบ เป็นหลักที่คงจะต้องทำเพราะไม่อย่างนั้นน้ำมันแก๊สที่อยู่ตรงนี้ อีกไม่เกินยี่สิบปีก็ใช้ไม่ได้แล้วนะเพราะว่าคนเริ่มรังเกียจ ฟอสซิลถ้าช้าเท่ากับว่าทิ้งทรัพย์สมบัติที่มีอยู่ใต้ดิน นี่ใช่ไหมครับที่ทำให้นายฮุนเซนต้องมาหานายทักษิณถึงบ้านจันทร์ส่องหล้า ทันทีที่นายทักษิณออกจากโรงพยาบาล และพอสองตระกูลตกลงกันไม่ได้ก็เลยแตกหักกันกลายเป็นสงครามที่สร้างความเดือดร้อนให้กับสองประเทศ ท่านผู้ชมครับ พอจีนเริ่มรับรู้ได้ถึงความสัมพันธ์กัมพูชาที่เปลี่ยนไปหลังจากฮุนมาเน็ตขึ้นเป็นนายกกัมพูชาและได้เปลี่ยนแปลงเงื่อนไข สิทธิพิเศษในการลงทุนในกัมพูชาหลายอย่างอ้างว่าเพื่อรักษาอธิปไตยของชาติ ไอ้ฮุนมาเน็ตเอ้ย ประเทศมึงมีอธิปไตยที่ไหนวะ ไม่เคยมี สมัยก่อนยังไม่ยังไม่ยังนับวันวันวอเวลานอประวัติศาสตร์ยังมีประเทศมึงไม่เคยมีมาก่อนนะ ไอ้ลูกสมเด็จจากนรก แต่จีนมองว่านี่คือเปลี่ยนข้อตกลงฝ่ายเดียวและไม่แฟร์ หลักการของจีนง่ายๆคือการร่วมมือกันต้องเชื่อใจกัน ถ้าจะพัฒนาเศรษฐกิจร่วมกันก็ต้องรักษาสัญญาตามข้อตกลง รัฐบาลฮุนมาเน็ตต้องการผลประโยชน์จากจีนแต่ไม่เคยยึดถือความข้อตกลงเดิม เมื่อฮุนมาเน็ตเปลี่ยนวิธีการปฏิบัติต่อจีน และเมื่อข้อตกลงเดิมถูกทำลายความสัมพันธ์ก็ต้องถูกชั่งน้ำหนักกันใหม่ นี่อาจจะเป็นสาเหตุทำให้จีนเปลี่ยนเงื่อนไข โครงการคลองฟูนันเตโชจากเดิมที่จีนเป็นฝ่ายลงทุนเกือบทั้งหมด มาเป็นให้กัมพูชาออกเงิน ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแน่นอนแล้วกัมพูชาไม่มีเงิน ทำให้โครงการหยุดชะงักมาจนทุกวันนี้ แต่จีนก็คาดไม่ถึงล่าสุดเมื่อฮุนเซนขอให้จีนหนุนหลังเพื่อเปิดศึกกับไทยจีนไม่ยินยอม กัมพูชาก็กล้าที่จะหักหน้าแปรพักเข้ากับอเมริกาและยังป้อยอ นายโดนัลด์ทรัมป์จนแม้แต่คนอเมริกันบางส่วนยังกระดากว่า ประเทศที่สหรัฐ ตราหน้าว่าเป็นรัฐโบราณของจีน แล้วเป็นประเทศที่กระทรวงการยุติธรรมสหรัฐ ตราหน้าว่าเป็นประเทศที่เป็นศูนย์รวมอาชญากรรมข้ามชาติ ฟอกเงิน call center เว็บพนันออนไลน์ค้ามนุษย์ จู่ๆกลับมาเลียสหรัฐได้ถึงขนาดนี้ แต่หลังจากควันปืนเสียงระเบิดสงบลงนายฮุนมาเน็ตคงคิดได้ว่า กัมพูชาไม่อาจจะขาดจีนได้เพราะอะไร เพราะข้อที่หนึ่งจีนเป็นเจ้าหนี้รายใหญ่สุดกัมพูชาเกือบ สี่พัน ล้านดอลลาร์หรือ หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาท การลงทุนของจีนคิดเป็นสัดส่วนเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือครึ่งหนึ่งของเงินลงทุนต่างชาติทั้งหมดของกัมพูชา ข้อสามยังไม่รวมเรื่องการท่องเที่ยวความร่วมมือด้านการพัฒนาความช่วยเหลือทางมนุษยธรรม ซึ่งจีนให้เงินฟรีๆกัมพูชาอีกเป็นจำนวนมาก ข้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุดเงินทุนจากจีนเทา ที่แฝงอยู่ในบ่อนการพนันทั่วเขมร แก๊งสแกมเมอร์แก๊งคอลเซ็นเตอร์ด้วยเหตุนี้ ฮุนมาเน็ตจึงหลีกไม่พ้นที่ต้องกลายร่าง แม่งแปลร่างเก่งจริงๆไอ้ผู้นำเขมรไอ้พวกตระกูลฮุนนกสองหัว ลิ้นสองแฉก หันมาประจบประแจงจีนอีกครั้งหนึ่ง มีการเขียนบทความลงหนังสือพิมพ์ China Daily ของทางการจีน ชื่อบทความว่าแนวโน้มความร่วมมือของกัมพูชาและจีน ท่านผู้ชมครับ บทความนี้มีเบื้องหลังเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง บทความนี้เริ่มต้นในการเกริ่นว่ากัมพูชากับจีนมีมิตรภาพอันยาวนานและมั่นคงอันเป็นสายธรรมพิเศษที่ผู้นำสองประเทศได้ร่วมกันหล่อหลอม สืบทอดมาจนถึงปัจจุบันมิตรภาพระหว่างกัมพูชาและจีนที่สืบทอดกันมายาวนานมั่นคงนี้ตั้งอยู่บนพื้นฐาน ความไว้วางใจทางการเมืองอันแน่นแฟ้นและไม่แทรกแซงกิจการภายในของกันและกันจากนั้น ก็พูดถึงหลักการจีนเดียว โดยบอกว่ากัมพูชายึดมั่นในหลักการจีนเดียวอย่างเคร่งครัด และเชื่อว่าประเด็นที่เกี่ยวข้องกับไต้หวันฮ่องกงทิเบตและซินเจียง นั้นเป็น เรื่องภายในของจีน ฮุนมาเน็ตในบทความยังพูดถึงความร่วมมือกับจีนคือ บี อาร์ ไอ หนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางหรือ อาร์ เซป เขตการค้าเสรีจีนอาเซียน มีหนำซ้ำยังส่งท้ายบทความว่ากัมพูชายังคงมุ่งมั่นที่จะกระชับความร่วมมือกับจีน ในทุกภาคส่วน เพื่อสร้างผลประโยชน์ที่เป็นรูปธรรมให้กับทั้งสองประเทศและมีส่วนสนับสนุนภูมิภาคที่มีสันติภาพเจริญรุ่งเรืองและบูรณาการมากขึ้น ท่านผู้ชมครับตามผมมา บทความที่นายฮุนมาเน็ตลงในหนังสือพิมพ์ China Daily ถ้าคนที่พอคุ้นเคยอย่างผมหรือหลายๆท่าน กับจีนอยู่บางอ่านแล้วรู้ได้ว่าได้เลยทันทีอ่านแล้วรู้เลยนี่เป็นสำนวนการเขียนแบบจีนชัดๆไม่ใช่ราชไม่ใช่ราชการจีนเขียนไม่ได้แบบนี้ ผมเชื่อเลยว่าบทความนี้ในฮุนมาเน็ตหรือทีมงานชาวกัมพูชาเขียนชิ้นนี้โดยเองผมไม่เชื่อ ฝ่ายจีนเขียนให้ในนามของฮุนมาเน็ตเหมือนกับเป็น จดหมายสารภาพผิด ไม่ได้พูดอยู่อย่างเดียววงเล็บนะ ผมขอโทษจีนนะครับ ที่ผมเพี้ยนไปไปเข้าข้างอเมริกา <coughs> นอกจากนี้การเลือกเผยแพร่บทความเป็นภาษาอังกฤษ บทความนี้เป็นบทความภาษาอังกฤษนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ภาษาจีน ลงในหนังสือ China Daily ภาคภาษาอังกฤษ ซึ่งเป็นหนังสือพิมพ์ฉบับเดียวของคณะกรรมการส่วนกลางพรรคคอมมิวนิสต์จีน แสดงให้เห็นว่า ข้อความนี้มุ่งไปที่นอกประเทศจีนหรือก็คือต้องการให้โลกและอเมริการรับรู้ว่า กัมพูชายังยืนอยู่ข้างจีนอยู่ แต่ในฮุนมาเน็ตต้องรับรู้นะว่าที่รัฐบาลจีนสนับสนุนกัมพูชาก็เพราะเหตุผลทางภูมิรัฐศาสตร์เพราะจีนลงทุนลงแรงกับกัมพูชาไปมากแล้ว คงไม่ยอมปล่อยให้ตกอยู่ในมือของสหรัฐได้ที่สำคัญจีนสนับสนุนกัมพูชาไม่ใช่สนับสนุนตระกูลฮุน เพราะจีนเชื่อมต่อผู้นำกัมพูชามาตั้งแต่สมัย เจ้านโรดมศรีหนุถึงขนาดสร้างวังให้อยู่ที่กรุงปักกิ่ง จัดสรรงบประมาณใช้ดูแลเจ้าสีหนุกว่าหกล้านหยวน เจ้าสีหนุใช้กรุงปักกิ่งเป็นสถานที่จัดตั้งรัฐบาลชั่วคราว ลี้ภัยอยู่ในจีนนานหลายสิบปีจนกระทั่งสวรรคตที่กรุงปักกิ่ง ในช่วงสงครามเขมรสี่ฝ่ายจีนหนุนหลังเขมรแดง แต่ไม่เคยทิ้งเจ้าสีหนุ ส่วนความสัมพันธ์จีนกับฮุนเซนเพิ่งมีมาแค่สิบกว่าปีนี้เอง จะเห็นได้ว่าไม่ว่ากัมพูชาจะเปลี่ยนผู้นำไปกี่ยุคกี่สมัย จีนยังมีบทบาทนำในกัมพูชาอยู่เหมือนเดิม และนายฮุนมาเน็ตคงรู้ดีว่าในช่วงเดียวกันกับที่ตัวเองเยือนประเทศจีนนั้น นายฮุนเซนกดปุ่มผมใช้คำว่ากดปุ่มนะฮะสั่งกษัตริย์สีหมุนี กับมารดา วรราชมารดามารดาโมนิกเดินทางไปจีนในช่วงเวลาเดียวกัน ทั้งนั้นที่สภาพของเจ้าสีหมุนีกษัตริย์กัมพูชาวันนี้เหมือนพระเจ้าเฮียนเต้ ในสมัยปลายราชวงศ์ฮั่นตะวันออกกับยุคสามก๊ก ที่ฮุนเซนเปรียบได้เหมือนเป็นตั๋งโต๊ะ ตั้งขึ้นมาเอามานั่งเป็นหุ่นเชิดเอากษัตริย์เขมรมานั่งเป็นหุ่นเชิดไม่ได้มีอำนาจบารมีแต่อย่างใด แต่ฝ่ายจีนยังคงให้เกียรติเชิดชู กษัตริย์ของเขมรอยู่เหมือนเดิม เจ้าเสียมุนีเดินทางไปจีนปีละสองครั้งเป็นประจำ อ้างว่าเพื่อตรวจสุขภาพ แต่ที่จริงแล้วนกที่หลบออกจากกรงทองของฮุนเซนชั่วคราวโดย สิ่งที่จีนได้คือข้อมูลด้านสุขภาพของประมุขกัมพูชา ที่จีนรับรู้อย่างละเอียดรวมถึงความสัมพันธ์ของราชวงศ์กัมพูชาซึ่งแม้ว่าทุกวันนี้ จะถูกฮุนเซนยึดอำนาจไปจนเหมือนเป็นแค่ เจวิตศาลพระภูมิแต่คนคนกัมพูชายังศรัทธาอยู่ในราชวงศ์อยู่มาก และนี่ก็เป็นหมากอีกตัวหนึ่งของจีน ท่านผู้ชมครับกัมพูชาใต้เงื้อมือจีนจะบีบก็ตายจะคลายก็รอดไปไหนไม่ได้ ความขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชาครั้งนี้ทำให้จีนได้เห็นท่าแท้ของเขมร ที่ไว้ใจไม่ได้เลยไม่เคยสำนึกบุญคุณ ซึ่งคนไทยก็คงจะรู้เช่นเห็นชาติ สันดานพระยาละแวกตั้งแต่โบราณแล้ว ซึ่งจีนได้เจอกับตัวจริงๆแล้ว